แล้วก็ตอนนี้ครับโค้ชอยู่ในสายกับเราแล้วเดี๋ยวไปพูดคุยกันเลยครับ สวัสดีครับโค้ชครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บิ๊กครับ
เอ่อ ผมผมผู้จัดการทีม บีซียู ครับผม
อ่าครับผม
ครับผม
อ่าเป็นไงบ้างครับช่วงนี้คือ
ครับ
บี บี ซี เนี่ยไม่มีโปรแกรมการแข่งขันตอนนี้ทีมเก็บตัวเป็นไงครับเก็บตัวที่ไหนครับ
เอ่อเราไม่ได้เก็บตัวฮะเนื่องจากเอ่อนักกีฬาส่วนใหญ่ก็เขาก็พักกันที่บ้านอยู่แล้วโดยปกติแล้วก็ เอ่อ ทั้งหมดก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องน้ำท่วมนะมีมีคงจะมีแค่อิสวะสิงห์ทองกับ อนุชาช่วยศรีที่ที่บ้านถูกน้ำท่วมซึ่งตอนนี้ก็ทีมทีมก็ดูแลอยู่ครับ
อืมครับผม
อืมครับ
ดังนั้นครับก็ส่วนที่เหลือก็ยังส่วนหนึ่งอยู่ในเมืองทองส่วนหนึ่งก็อยู่แถว แถวจุฬาซึ่งก็ไม่มีปัญหาน้ำท่วมอะไรก็ยังซ้อมกันปกติ
อืม
เพียงแต่ว่าที่จะมีปัญหาก็คือที่สนามที่เราซ้อมมันอยู่
ครับ
ครับ
ปัจจุบัน ก็ท่วมหมดแล้วนะครับทั้ง
อืม
อืม
สองสนามที่ย้ายไปย้ายมากันอยู่
ครับผมแล้วคือตอนนี้สนามฝึกซ้อมนี่ท่วมตอนนี้ บี บี ซี นี้ฝึกซ้อมกันที่สนามอะไรครับ
ตอนนี้เราหนีมาซ้อมกันที่สนามตรงข้าง ด่านด่านทางด่วนพระรามเก้าครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งต้องหนีมาซ้อมตอนช่วงแปดโมงเช้าถึงสิบโมงเพราะว่าตอนเย็นมีทีมอื่นมาซ้อม
อืม
อืม
ครับผม
และนี้มีปัญหาเรื่องของการเดินทางไหมครับ อย่างนักเตะหลาย ๆ คนที่น่าจะ ประสบภัยอยู่
เอ่อไม่มีนะฮะเพราะว่าก็ อย่างอย่างที่เรียนตั้งแต่ตอนแรกว่ามีมีมีแค่สองคนที่มีปัญหาคืออิชวะซึ่งตอนนี้เขาก็ย้ายครอบครัวก็มาอยู่ในเมืองก็
ครับ
ก็หาเช่าบ้านอยู่ในเมือง ส่วนอนุชาก็ไปเห็นว่าไปอยู่กับเอ่อไปอยู่กับญาติแถวแถว บางนา
อืมครับผม
ครับ ครับ
และทีนี้เรื่องของการขึ้นชั้นในไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับ ถ้าหากว่าปีหน้าขึ้นชั้นมาแล้วจะใช้สนามไหนทำการแข่งขันครับ
ในเบื้องต้นในเบื้องต้นนะฮะไม่ว่า เราอาจจะคงต้องใช้สนามเดิมไปก่อนนะฮะ
ครับ
นะฮะคือหมายหมายถึงสนามทบนะฮะก็ติดต่อ
ครับ
ครับผม
ขอเช่าไปก่อนเพราะว่า ถึงจะขึ้นสนามใหม่หรือจะหรือจะอะไรต่างๆเนี่ยระยะเวลาตอนนี้ถึงตอนเปิดซีซั่นหน้ามันไม่ทันอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะงั้นก็ก็ในในเลกแรกเนี่ยก็คงต้องต้องใช้สนามเดิมไปก่อนส่วน
อืม
เดี๋ยวดูผลว่าถ้าเราขึ้นจริงๆเราก็คงต้องนั่งคุยอีกรอบอีกรอบหนึ่งว่า ว่าจะว่าจะ ไปเช่าหรือจะไปสร้างสนามเองหรือ เอ่อจะไปทำ เอ็ม โอ ยู กับสนามกีฬาไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องต้อง
ครับผม
อืมครับผม
ดูอีกทีนึงครับ
อ่าครับเดี๋ยวถ่ายเรื่องหนึ่งคือตอนนี้ บี บี ซี ยู เนี่ยรั้งอันดับสามของตารางมีแต้มนำอย่างทีมอันดับสี่อย่างสงขลาถึงสิบสี่คะแนนตอนนี้ความมั่นใจของนักเตะรวมถึงบอร์ดบริหารในคิดกี่เปอร์เซ็นต์ครับในการขึ้นไปเล่นศึกไทยลีกฤดูกาลหน้า
คือคือถามว่า อย่างนี้นะฮะคือ
ครับ
หลังต้องบอกว่า สี่ห้า เกมแมตช์ ที่ผ่านมาก่อนแมตช์เชียงใหม่เนี่ยต้องต้องยอมรับว่าฟอร์มเราก็ไม่ค่อยดี
ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็เก็บแต้มได้น้อยกว่าที่คาดหวังไว้ นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ชัยนาทเขาก็ speed แซงขึ้นไปนำไปแต้มแต้มหนึ่ง นะฮะแล้วก็ช่องว่างระหว่างเราบุรีรัมย์ก็ห่างไปอีกในขณะที่แมตช์เหลือน้อยลง
ครับผม
นะฮะแต่ก็ เราก็กลับมาได้ตอนที่แมตช์เชียงใหม่แล้วสามารถเก็บแต้มสามแต้มได้ผมว่า ตรงเนี้ยสร้างความมั่นใจให้กับทั้ง ทั้งทีมทีมสตาฟเองแล้วก็ทีมตัวนักเตะเองผมว่า เชื่อว่าเราก็น่าสามารถกลับมายืนใน ตำแหน่งหนึ่งในสามได้จนจบฤดูกาลนะฮะ
อืม ครับผม ทีนี้เนี่ยพอนักเตะมีความมั่นใจแล้วว่าจะขึ้นชั้น แล้วทางบอร์ดบริหารเนี่ยครับมีการมองอนาคตของทีมในเรื่องของการเสริมนักเตะซีซั่นหน้านี่มีเล็งๆไว้ยังครับ
เอ่อก็คุยกันไว้ฮะอย่าว่าแต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้ถึงไหนว่าเจาะไปว่าจะเป็นใครเพราะว่าก็คงต้องมีเสริมตัวแน่นอนเพราะว่า
อ๋อครับ
เอ่อณขณะนี้เองก็อย่างอย่างอย่างสภาพที่เห็นตอนนี้นักเตะ เอ่อเราเราเป็นทีมเล็กสองนี่เราเป็นทีมที่เสริมตัวน้อยสุดนะฮะเราเสริมซื้อเพิ่มสองสองคนเท่านั้นเอง
ครับ
ซึ่งให้เต็มโควต้าต่างชาติที่เหลือก็เป็นตัวชุดชุดเดิม ตอนนี้ก็เจ็บบ้างเปลี่ยนแบนบ้างอะไรก็ก็จำนวนนักเตะมี จำกัดจำเขียดพอสมควรนะทีนี้ขึ้นเวทีใหญ่ขนาดที่ไทยพรีเมียร์ลีกก็คงต้องต้องเพิ่มนะครับรวมทั้ง
ครับผม
คือความยากมันคงก็คงต่างกันเยอะนะฮะทั้ง speed บอลต่างๆนี้ก็คงต้องคงต้องต้องเสริมตัวกันพอสมควรทีเดียวนะครับ
ครับผม มีการระบุเป็นตำแหน่งได้ไหมครับ พอจะบอกได้ไหมครับว่าจะเสริมกองหน้ากองกลางกองหลังประมาณกี่คน หรือว่าโดยรวมทั้งหมดประมาณกี่คนครับ
เอ่อณขณะนี้ยังยังไม่ถึงบอกกันว่ากี่คนนะฮะแต่ก็มีนโยบายก็เริ่มดูกันไว้
ครับ
เราอยากได้ ตำแหน่งไหนที่ขาดอะไรอย่างเงี้ยแต่หลักๆก็จะเป็นผมว่าตอนนี้ที่พอที่พอจะมองพูดได้อาจจะเป็นทางทาง ริมเส้นทางซ้ายซึ่งเราคงต้องหาซ้ายธรรมชาติเพิ่มอีกหน่อย
อืมครับ
นะฮะวันนี้เรายังมีปัญหาว่าทางทาง แดนหน้าทางซ้ายเรายังไม่มีซ้ายธรรมชาติ
อืมครับผม
นะฮะ ก็เราสปีดเร็วนะครับ
ครับผม
แต่ทั้งนี้นั้นคงต้องคุยกับซิโก้อีกรอบนึงนะฮะว่าว่า มันต้องดูภาพรวมทั้งหมดว่าเราของเก่าเรามีอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ เราปีหน้าเนี่ยจะต้องเสริมตรงไหนเป็นจุดอ่อนสรุปกันแล้วก็เอากี่คน
อืมครับผม
ครับ แต่เพิ่มแน่ฮะต้องเพิ่มแน่
ครับผมก็ในส่วนอีกหกเกมที่เหลือของ บี บี ซี ยู ในช่วงท้ายฤดูกาลนี่พี่บิ๊กคิดว่าอีกประมาณกี่แต้มครับคิดว่าน่าจะการันตีในการขึ้นไปได้ในลีกสูงสุดของประเทศได้แน่
ก็ถ้าเอาชัวร์ๆนะฮะเอาชัวร์
ๆครับ
ครับ
แล้วไม่ไม่ไม่ต้องไปยุ่งกับคนทีมอื่นเขาเลยคือขออีกสิบสองแต้มอีกสี่แมตช์นะ
อืมครับ
อืมก็คือ
อีกสิบถ้าชนะได้อีกสิบสองแต้มนี่จบนะฮะไม่ต้องไม่ต้องไปประวงไม่ต้องไปมองทีมอื่น
ครับผมเดี๋ยวก็สุดท้ายขอให้ได้พูดถึงฝากถึงแฟนบอลชาวเสือสามย่านทุกคนที่ติดตามเกมกำลังใจให้ทีมครับ
ครับ ครับก็ฝาก ถึงแฟนบอล บี บี ซี ยู ทุกท่านนะฮะ
ครับ
ช่วงนี้ก็อยากให้ระมัดระวัง ตัวเรื่องแล้วก็เรื่องเรื่องน้ำท่วมนะฮะก็ขอให้มีกำลังใจในการสู้ปัญหากับน้ำท่วมทุกคนนะฮะแล้วก็หลังจาก วันที่ ยี่สิบเจ็ด ผมเชื่อว่าก็ทุกอย่าง คงดีขึ้นแล้วก็จะได้กลับมา ดูฟุตบอลกันอีกนะครับมาร่วมแรงร่วมใจเชียร์ บี บีซี ยู ต่อไปนะฮะยังเหลืออีกหกแมตช์แล้วก็หวังว่าถ้าเราทำสำเร็จจะได้ขึ้นพรีเมียร์ลีกด้วยกันครับ
ครับผม
อืมครับผมก็ขอบคุณมากครับโค้ชครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ